น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคสร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วค่ะทำเอาแฟนคลับ FC ที่อยู่ด้านหน้าเวทีเปลี่ยนสีหน้าหรือแม้กระทั่งบุคลากรบุคคลย่านุพ่อจ๋าเปลี่ยนสีหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าจริงๆนะคะน้องอ๊ะอายเองนะคะก็สร้างตำนานในทุกๆวันเลยเพราะว่าตำนานของน้องอ๊ะอายนะคะมีแต่ความน่ารักความสดใสความขี้เล่นที่เรานะคะเหล่าแฟนคลับ FC หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับ FC ก็ต่างที่จะหลงรักเด็กน้อยอ๊ะอายคนนี้เพราะเธอนั้นมีความหยอกความขี้เล่นความตลกแต่ใดๆแล้วนะคะก็มีความตั้งใจที่จะร้องเพลงออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็การแสดงบนเวทีเธอนั้นก็ตั้งใจที่จะแสดงออกมาให้ดีมากๆค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะต้องบอกเลยว่าสร้างตำนานอีกแล้วถึงแม้ว่าตำนานเนี้ยแฟนเราเองพอเราเห็นแล้วเราก็แอบห่วงอยู่นะแต่เราก็มั่นใจในการดูแลของบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ย่านุแล้วก็ทุกคนเอ่ยค่ะที่อยู่บนเวทีต้องปกป้องน้องอ๊ะอายได้ดีอย่างแน่นอนค่ะค่ะส่วนสำหรับตำนานบทใหม่นี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ขวดอย่าปาขวดมา
เป็นหยังน้ออายคือตีกันให้คนตื่น
ค่ะต้องบอกเลยว่าทุกคนนะคะจากที่สีหน้าตกใจกลัวอยู่เนี่ยกลับเปลี่ยนสีหน้าแล้วก็พร้อมกับเสียงหัวเราะซึ่งหัวเราะดังมากๆนะก็คือย่านุย่าจ๋าคือหัวเราะเสียงดังมากไม่คิดว่าเด็กน้อยเนี่ยค่ะตั้งสติได้อะไม่กลัวจนแบบว่าเสียสติเนาะก็กลัวก็กลัวแต่ว่ามีพ่อไงมีพ่อจ๋าคอยโอบแล้วก็ปกป้องน้องอ๊ะอายนะคะแล้วก็เดินไปซึ่งเราก็ตกใจนะถ้าเกิดมีการทะเลาะวิวาทบนเวทีเนี่ยเราก็ห่วงทั้งผู้คนที่อยู่ด้านล่างเพราะอยู่ใกล้ๆกลัวโดนลูกหลงกลัวเขามีอาวุธอะไรที่เยอะกว่านั้นแต่ว่าบนเวทีเราก็ห่วงศิลปินค่ะเพราะว่าศิลปินเองเราก็ต้องรีบหาที่หลบหาที่กำบังซึ่งนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่น้องอ๊ะอายเองนะคะถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน้องเองนะคะก็เหมือนกับเป็นการปลอบประโลมด้วยแหละจริงๆคนตีกันอยู่ข้างล่างน่ะได้ยินเด็กร้องไปอย่างนั้นน่ะไม่กระสะทกสะท้านบ้างหรอไม่ละอายบ้างเหรอเนาะฉะนั้นแล้วก็อย่าตีกันละกันเนาะไปอยู่ที่สาธารณะยิ่งเป็นการแสดงหมอลำเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาจะมีค่าปรับนะก็คือแบบถ้าทะเลาะวิวาทในงานเงี้ยปรับเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเสียค่าหมอลำเลยไหมก็ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม่มีเงินเสียเราจะทำยังไงก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับที่ทางด้านเจ้าภาพหรือผู้จัดนั่นแหละเนาะแต่เราก็เห็นถึงเขาเรียกว่าน้องอ๊ะอายเองนะคะถึงแม้จะตกใจแค่ไหนแต่ก็ยังอยากให้สถานการณ์ด้านหน้าเวทีด้านล่างเนี่ยสงบก็เลยร้องเพลงออกไป ซึ่งนั่นก็ ทั้งแบบว่า <laughs> คนตกใจก็ตกใจนะ พอได้ยินเสียงน้องอายร้องขึ้นมาก็ดันแบบลืมตัวหัวเราะไปเลยนะคะ ซึ่งหัวเราะดังก็อย่างที่บอกแหละย่านุ่มหัวเราะดังมาก แต่เราเนี่ยเราเป็น FC ที่อยู่เขาเรียกว่าอยู่ทางบ้านเนาะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุการณ์นะคะ เราเองก็ยังห่วงทุกคนเลย ซึ่งตำนานบทนี้นะคะแอดมินป้าสาวสีนะก็จะเรียกว่าตำนานปลอบประโลมให้กับผู้คน เพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ใครก็ต้องขวัญหนีดีฟอร์น้องตกใจ แต่ได้ยินเสียงร้องน้องอ๊ะอายขึ้นมา พร้อมกับ เพลงที่ร้องก็เข้ากันกับสถานการณ์มากๆ เราก็เหมือนการปลอบประโลมมาตกใจอยู่ดีหัวเราะเลย เปลี่ยนสีหน้าแทบไม่ทันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของน้องอ๊ะอายแล้วกันค่ะ ค่ะ แล้วเรามาอัปเดตกันซิว่าตอนนี้เพลงซิงเกิลล่าสุดใจเสาะบนเกาะนาคีของหลานสาวอ๊ะอายเรานะคะ ที่ติดแฮชแท็ก1มาแรงใน YouTube นะคะ ก็ผ่านมากี่วันแล้ว 8 วันยอดวิวตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนที่ป้าสาวสีอ่าน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1.4 ล้านว้าว 8 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีจำนวนการกดชอบเนี่ยถึง 5.9 หมื่นตอนนี้ยอดดูอยู่ที่ 1,497,333 ค่ะ แล้วก็ความคิดเห็นนะคะอยู่ที่ 2.4 หมื่นบาท ความคิดเห็นเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือป้าสาวสีนะคะ นี่ จริงๆนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ พอได้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยได้มาแต่งให้พร้อมกับ การแต่งเพลงแต่ละครั้งของอาจารย์บิ๊กต้องบอกเลยว่า เพลงต้องเลือกคน คนต้องเลือกเพลงต้องคู่กัน แล้วเราก็เชื่อมั่นนะคะใน ความตั้งใจ ของน้องอ๊ะอายของอีล่าหลานสาวลูกสาวนะคะของเราที่ตั้งใจทำสิ่งไหนแล้ว ต้องทำออกมาได้ดีแน่ๆ แล้วก็ทำได้ดีอย่างนั้น แล้วก็พอได้ปล่อยออกมาสู่สายตาพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ต้องตั้งใจนะคะ ที่จะผลักดันลูกสาวนั่นก็คือการเข้าไปฟังเพลงของน้องอ๊ะอาย บางคนฟังวันละหลายๆรอบเลยนะนี่ ทุกท่านนี้ก็บอกว่าทุกท่านที่มักหมอลำเรามาช่วยกันสนับสนุนเด็กน้อยอายุ 11 ปี ในวัยเดียวกันถือว่าอ๊ะอาย เก่งมากๆนะคะ นี่ก็บางท่านบางคนก็เพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงานก็กลับมาบ้านก็ปั่นวิวเลย นี่ ช่วยเม้นแล้วก็กดถูกใจทุกเม้น ไม่ข้ามโฆษณากดฟังยาวๆไปวิวจะขึ้นมุ่งสู่ 2 ล้านค่ะ นี่ยังปั่นยังดันยอดวิวให้น้องอ๊ะอายอยู่นะคะเพื่อนๆ โดยไม่ข้ามโฆษณาแต่อย่างใด ยอมรอค่ะ เพื่อลิงน้อยขี้ดื้อแต่น่ารักของย่านุพ่อจ๋าเด็กน้อยคนดีคนเก่งคนนี้ของเราจะเข้ามาปั่นวิว มาดันวิวให้สม่ำเสมอ พร้อมกับเพื่อนๆ แม่ๆ พ่อๆ พี่น้อง FC ของอีล่าน้อย FC ของเสียงวิหค เราจะร่วมทางเดินสู้ไปสู่ความสำเร็จที่พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยกันนะคะทุกคน โอ้โห ก็เยอะมากเลยนะคะ อ่านก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ ผลงานเพลงของหลานสาวน้องอ๊ะอายนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงแรกของค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official นะคะ ก็คือช่องนี้ที่ย่าจ๋าเนี่ยก็เป็นคนทำขึ้นมาเพื่อที่จะมีผลงานเพลงให้กับศิลปินบุคลากรในวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ ซึ่งเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตำนานสร้างแฮชแท็กหนึ่งมาแรง แล้วก็ยอดวิวเนี่ยคือสูงที่สุดนะ ตอนนี้คือสูงที่สุดในช่องของค่ายเพลงเป็นหนึ่งค่ะ แล้วเชื่อว่าเพลงต่อๆไปเนี่ยก็จะมียอดวิวที่พุ่งเหมือนกัน แล้วก็ต้องติดหนึ่งมาแรง ติดหนึ่งหรือติดมาแรงในลำดับที่เท่าไหร่ก็ได้ ก็ถือว่าดีหมดนะคะสำหรับของศิลปินคนต่อไปหรือว่าเพลงต่อไปของค่ายเป็นหนึ่ง ฉะนั้นแล้วนะคะ สนับสนุนน้องอ๊ะอายสกุณพรก็อย่าลืมค่ะ สนับสนุนค่ายเพลงเป็นหนึ่ง สนับสนุนหมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะ แล้วก็สนับสนุนศิลปินท่านอื่นที่อยู่วงเดียวกับน้องด้วยค่ะ เพราะว่าน้องอายเองนะคะ เราจะเห็นเลย น้องจะผลักดันนะคะ ศิลปินในวงทุกคนเลย เพราะว่าน้องอายเองนะคะ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของหมอลำเสียงวิหค และก็ยังได้เป็นลูกสาวสุดที่รักของบอสนกพงศกรผู้บริหารเสียงวิหคด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าหมอลำเสียงวิหคจะไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ สามารถไปติดตามรับชมได้ รับรองค่ะ คุณจะได้เจอหลานสาวน้องอ๊ะอายแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ งานก็คงมีแถวใกล้ๆบ้านนะคะ ถ้าไกลบ้านก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นแล้วน้องอ๊ะอายเองก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เป็นเด็กที่มากด้วยความสามารถ แล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูอีกหนึ่งคนค่ะ ฉะนั้นเราแม่ๆนะคะ ก็ควรที่จะผลักดันนะคะ ศิลปินตัวน้อยคนนี้ของเราด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินป้าสาวสีก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หลานสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วก็หมอลำเสียงวิหคแล้วก็ค่ายเพลงเป็นหนึ่งด้วยค่ะ อย่าลืมไปฟังนะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคี แล้วก็มีอีกหลายเพลงเลยค่ะ ในช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official เชื่อว่าหลายท่านหลายคนถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีแต่เพลงเพราะๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ